นี่ คนละลายนิดนึง ฉีดติดต่อกันสามวันฉีดครั้งหนึ่งใบก็จะกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับปัญหาพริกใบหงิกใบงอนะ วันก่อนผมแนะนำไปไปบอกว่าให้ตัดนะครับ ตัดเสร็จปุ๊บเขาจะแตกยอดใหม่เนาะ แล้วก็ทำการฉีด สรุปคือผมฉีดไม่ทันครับ น้องแตกยอดมาใหม่ผมไม่ได้ฉีด ก็อาการเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่สำหรับโซนที่ฉีด จะเป็นประมาณนี้ โซนที่ฉีดนะครับ นี่ อาการก็ค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ ดู จากอาการใบหงิกใบงอนะครับตัดยอดเสร็จก็เริ่ม เริ่มดีขึ้นมา รอบแล้วฉีดไปหนึ่งครั้งนะครับผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าฉีดประมาณ สามสี่ ครั้งนะถึงจะหายขาดนะครับมาวันนี้เราจะมาซ้ำดอกสองนะครับดาบสองกันไปไปดูกันวิธีว่าทำอย่างไร เหมือนเดิมนะครับ ใช้ตัวยาเหมือนเดิม ที่เคยแนะนำไปรอบที่แล้วเนาะ เราจะมาซ้ำด้วยตัวยาพารา นี่ แบบนี้เลย แต่เราจะใช้แค่เม็ดเดียวนะครับกับน้ำอัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งลิตรนะมาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ นำตัวยาพาราของเรามาละลายน้ำก่อนวิธีการละลายของแต่ละคนก็ ตำให้ละเอียดก่อนก็ได้ค่อยละลายนะครับหรือว่าจะทำแบบที่ผมแนะนำแบบนี้ก็ได้ มันไม่ได้ละลายยากนะแป๊บเดียวก็ละลายแล้ว เห็นไหม วิธีการนี้จะง่ายกว่านะ โดยส่วนตัวผมนะ มันจะละลายได้ละเอียดได้ละเอียดกว่านะครับ ถ้าใครจะเลือกตำก็ได้ เห็นไหมตัวยาพาราละลายง่ายนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วมามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะต้องมีตัวนี้ กระป๋องสเปรย์ฟอกกี้นะครับ อัตราส่วนน้ำที่เราใช้ในวันนี้อยู่ที่หนึ่งลิตรนะครับ เราต้องหาภาชนะมาตวงเลยนะ เอ้ยไม่ใช่มาตวงมากรองนะครับ อ่า ต่อไปก็นำตัวหัวเชื้อ ยาพาราของเรามาเลย คนละลายนิดนึง ตรงนี้แล้วก็เทใส่ไปเลย จวดนี่ขั้นตอนต่อไปก็เติมน้ำไปนะครับ รอบแรกเริ่มมีอาการดีขึ้นต้องบอกไว้ก่อนว่ามันได้ผลจริงไหมได้ผลจริงนะครับแต่ มันก็ไม่ไม่เท่ากับตัวยาเคมีที่ พวกสวนใหญ่เขาใช้กันนะ แต่ถามว่าได้ผลดีไหมได้ผลดีมากครับ ได้ผลเหมือนกัน แต่เราต้องฉีดบ่อยนิดนึงประมาณสามครั้งนะครับ สองสามครั้ง ถึงจะหายขาดนะ ครั้งที่แล้วผมฉีดไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ ไม่ต้องผสมหัวเชื้อ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซันไลตัวจับใบไม่ต้องผสมเนาะถ้าเราผสมอาจจะทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้เนาะไปเราไปดูฉีดพ่นกันกับพริกที่มีอาการใบหงิกใบงอแบบนี้นะครับไม่ยากเลย ฉีดไปเลย ฉีดติดต่อกันสามวันฉีดครั้งหนึ่งสามวันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ ฉีดประมาณสี่รอบ ใบก็จะกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนะรอบที่แล้วผมบอกว่าให้ตัดใบใช่ไหมตัดยอด ให้น้องแตกยอดใหม่ขึ้นมา ทีนี้พอน้องแตกยอดแตกยอดใหม่ขึ้นมาก็ทำการฉีดทีนี้ ประมาณสามรอบนะครับ นี่ นี่จะเป็นพวกเพลี้ยไฟ เห็นไหม ม้วนใบอย่างนี้เลย ฉีดไป ช้อนฉีดใต้ใบ ถ้าไม่ต้องฉีดถ้าถ้าถ้าจะไม่ช้อนฉีดใต้ใบก็ฉีดคลุมนะครับ ควรฉีดช่วงไหนควรฉีดในช่วงเช้านะ ช่วงช่วงเช้าเช้าตรู่นะครับขอแค่ไม่มีแสงแดด เนาะ อย่าให้มีแสงแดด ถ้าแดดแดดก็คือแดดปกตินะอย่าให้แดดจัดนะครับ ถ้าแดดจัดจะทำให้ใบของเราไหม้ได้ นี่ดูส่วนตรงนี้ นี่เห็นไหม พอทำการฉีดไปบ่อยๆก็จะเป็นอย่างนี้ อาการน้องก็จะดีขึ้นมานะครับ เนี่ยฉีดคลุมไปเลย ชุดนี้คิดว่าจะเอาคืนไม่ได้แล้วนะ แต่สุดท้ายก็ได้ผลได้ผลดีมากๆเนี่ย อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ กับวิธีการป้องกันเพลี้ย วิธีการป้องกันพริกใบหงิกใบงอนะครับ มันไม่ใช่วิธีการยากนะ ทางที่ดีนะครับสามอ่าอย่าให้เป็นเลย ปลูกขึ้นมาก็ฉีดทุกๆเจ็ดวัน เนาะ ฉีดตรงบางคลุมอย่างเงี้ย เนี่ยทุกๆเจ็ดวัน เอ่อต้องบอกว่าต้องฉีดหลังจากการรดน้ำนะครับไม่ใช่ว่าฉีดเสร็จแล้วก็รดน้ำตามนะ <laughs> อ่ะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องสมาชิกเกษตรของในกลุ่มของพวกเราก็ไม่มากก็น้อยนะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วย จะได้มา ดูมาเรียนรู้วิธีการปลูกผัก ในรูปแบบต่างๆวิธีการทำเกษตรง่ายๆครับดู สามารถปลูกได้ทุกชนิด อันนี้ยังไม่ได้ถอนหญ้าเลยโอ้โหรกมากเลย ใบโหระพา อ่าแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบายขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ